สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าในเรื่องดีๆของลุงพลและยูทูบเบอร์เข้าวัดถือศีลไหว้พระ สวดมนต์ภาวนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับลุงพลและทีมยูทูบเบอร์ที่ไปกับลุงพลด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งค่ะ ได้มีโพสต์ลงในเพจลุงพล ชัยพลวิภา เอฟ ซี ขออนุญาตนำมาเล่ามาอ่านให้แฟนคลับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ โดยกล่าวว่า ดูไว้เด้อพี่น้อง คนบุญอยู่ที่ไหนก็เป็นบุญ อานิสงส์ที่ได้ทำความสะอาดอาราม และเจดีย์พระบรมมหาธาตุ ขอให้ชัยพลวิภาและครอบครัวหมดทุกข์ ได้รับแต่สิ่งเป็นมหามงคลทั้งครอบครัว นอกจากนี้ก็มีคนแห่มากดไลค์และแชร์ให้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ และมีเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ขอหยิบยกบางข้อความมาอ่านให้ฟังนะคะ ท่านแรกกล่าวว่า สาธุ สาธุ ขอให้ครอบครัวลุงพล จงพ้นจากมารและศัตรูที่ปองร้ายด้วยเถิด ท่านต่อมากล่าวว่า อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ต่อแต่นี้ไป บุญกุศลที่ลุงพล ป้าแตนได้ทำไว้ ขอจงส่งผลบุญมาให้ลุงพลป้าแตนและลูกๆ ขอให้ได้แต่ความดี ความเป็นสิริมงคล อย่าได้มีทุกโศกโรคภัยอันตราย ทั้งหลายทั้งปวง มาก้ำกลาย ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง อายุยืน มั่งมีสีสุข สิ่งที่ไม่ดีที่เป็นอัปมงคล ขอให้ออกไป และอย่าได้มากล้ำกลายอีกเลย ท่านต่อมากล่าวว่า ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ด้วยอานิสงส์การทำดี มีน้ำใจ เผื่อแผ่ ขอให้ครอบครัวลุงพล เจริญรุ่งเรืองค่ะ สาธุ สาธุ ท่านต่อมากล่าวว่า สาธุค่ะ ลุงทำดีที่สุดแล้วค่ะ ลุงมาถูกทางแล้วค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยจ้า เราเชื่อว่าบุญทุกๆบุญที่ลุงได้ทำไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็ก บุญน้อย หรือแม้แต่แค่คิด ให้อโหสิให้พวกมารทั้งหลาย แค่บุญนี้ก็จะช่วยให้ลุงผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายที่มาราวีไปได้จ้า สาธุ สาธุ ท่านต่อมากล่าวว่า สาธุผลบุญที่ลุงพลได้ทำได้สร้าง ขอให้ครอบครัวลุงพลจงได้รับแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรืองต่อไปในวันข้างหน้า สาธุค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ